โอเคครับ ต่อมาข้อที่ 9 นะครับข้อที่ 9 จะไปเร็วหน่อยเนาะต่อมาข้อที่ 9 เนี่ยเรามาดูก่อนข้อที่ 9 เนี่ยขอทบทวนนิดนึงนะครับทบทวนนิดนึง โอ้ด้าน ข้อที่ก่อนข้อที่ 9เรามาดูนะในบทที่ 3 กฎของนิวตันเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมว่าวัตถุบนพื้นเอียงบนพื้นราบบนอะไรนะ เคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่งเรามาดูนะ อันดับแรกเรามาทบทวนก่อนเนาะ วัตถุที่ถูกลากขึ้นบนพื้นเอียงแบบนี้ ด้วยแรง F แน่นอนที่เราเรียนกันไปนะครับ มีแรงอะไรกระทำกันบ้างหนึ่งเลยมี mg หรือน้ำหนักของตนเองใช่ไหมสองมี F อะไรนะF cos theta หรือแรงในทิศลงเนาะ สามมีอะไร F cos แล้วก็ F mg sin theta แล้วก็มีแรง ปฏิกิริยาหรือถ้ามันพื้นมันฝืดมันก็มีอะไร มันก็มีแรงเสียดทานสมมตินะสมมติตรงเนี้ยพื้นฝืด ตรงสื่อไม่สวยเลยนะ <laughs> นะครับเขียนยากมากนะโอเคนะ โอเคในรูปนี้สมมุตินะครูดึงขึ้นด้วยความเร่งสมมุตินะครูดึงขึ้นด้วยความเร่ง ดึงขึ้นไปนะด้วยความเร่งนะเราสามารถตั้งสมการของรูปนี้ได้ว่าอะไรบ้าง1ซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ไหมซิกมา F เท่ากับ ma บอกว่าเฮ้ยแรงที่ทำให้เคลื่อนคืออะไรคือ F แรงที่ต้านมาอะไร1เลยมีแรงเสียดทาน2มีน้ำหนักของตัวมันเอง mg sin เซตาเท่ากับ ma เราสามารถหาแรงที่ทำให้มันขึ้นไปเนี่ยได้จาก F เท่ากับอะไรก็ย้ายสมการธรรมดาเนาะบวก F บวกกับ mg sin เซตา นะครับ ต่อมาถ้าเราดึงขึ้นเนี่ย ดึงขึ้นด้วยความเร็วคงที่ ดึงขึ้นด้วยความเร็วคงที่หรือดึงขึ้น แบบไม่มีความเร่งอันนี้มี a เนาะเขียนแล้วเนาะ มี a แต่เมื่อไหร่ถ้าเราดึงแล้วไม่มี a หรือ a เท่ากับ0เราจะตั้งสมการว่า sigma f เท่ากับ sigma fx fx ดีกว่าเนาะเท่ากับ0เรามาดู f f เท่ากับ F ลบ mg sin เซตาลบกับ f เล็กเท่ากับเดิมที่ครูเขียนเนาะก่อนที่จะงง เดิมที่เราบอกว่าเท่ากับ ma แบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อดึงขึ้นแล้วมันไม่มีความเร่ง คำว่าดึงขึ้นแล้วไม่มีความเร่งก็แทนความเร่งเป็น0นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นสมการเราก็จะจัดรูปใหม่เป็น F เท่ากับ mg sin เซตาบวกกับ F โอเคนะ มี2ประเด็นนะ1เมื่อดึงขึ้นแล้วมีความเร่ง2เมื่อเราดึงขึ้นแล้วมันไม่มีความเร่ง มันไม่มีความเร่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูโจทย์ดีๆนะสรุปแล้วมันมีความเร่งหรือไม่มีความเร่งถ้ามันมีความเร่งเราก็หา F ได้จากวิธีนี้เห็นไหมตั้งสมการแบบนี้ แต่ถ้าดึงขึ้นแล้วมันไม่มีความเร่งเราก็หา F ได้จากสมการนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นหลักสำคัญเลย ก็คือวาดแรงที่กระทำทั้งหมดอะของรูปนี้ให้ได้ รูปเนี้ย ถ้าเราวาดได้ปุ๊บอะเราจะตั้งสมการได้โอเคนะโอเคงั้นเริ่มข้อที่ 9เลยเนาะ ตัวอย่างที่ 9ตัวอย่างที่ 9 บอกว่าจงหางานที่ทำในการดึงมวล 25 กิโลกรัมขึ้นไปตามพื้นเอียงลื่นสูง 2 เมตร โอเค อันดับแรก มันบอกว่าหางานใช่ไหม เขียนสมการหลักไว้ก่อนเนาะหางานก็ F เท่ากับ W เท่ากับ F คูณ S โอเคทีนี้เรารู้ไหม F เนี่ยคืออะไรเราไม่รู้นะแต่รู้ว่า F คือแรงที่มันดึงขึ้นใช่ไหมเนี่ย ตัว F เนี่ยคือแรงที่มันดึงขึ้นส่วน S อ่ะ S ก็คือระยะที่มันจะขึ้นไปตามพื้นเอียงอ่ะ ขึ้นไปตามพื้นเอียงเนี่ยเราเรียกว่าระยะ S โอเคนะทีนี้ การที่เราจะหางานมาได้เนี่ยเราบอกว่าเราต้องรู้ F กับรู้ S นะแต่ในที่นี้เรารู้ F ไหม F ก็ไม่รู้อ่ะ F ก็ไม่รู้ S ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ทั้งสองเลยเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่หานะครับต้องหาโอเคนะขอลบก่อนนะ โอเคเพราะนั้นอันดับแรกเจอพื้นเอียงเมื่อไหร่ปุ๊บวาดรูปแรงที่กระทำ กับวัตถุบนพื้นเอียงได้1มี mg 2มี mg cos theta 3มี mg sin 4มี n ทีนี้มันบอกว่า มันไม่บอก ข้อนี้ไม่มีแรงเสียดทานนะเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้บอกมา มันบอกว่าพื้นเอียงลื่นเห็นไหมคำว่าพื้นเอียงลื่นแรงเสียดทานก็เท่ากับ0โอเคนะ อันดับแรกครูจะหา F ก่อนนะ ในข้อนี้เนี่ยเรามี2ประเด็นก็คือเฮ้ยเราจะตั้งสมการแบบไหนอะข้อนี้มันบอกไหมว่ามันมีความเร่งหรือไม่มีความเร่งมันไม่ได้บอกนะว่ามันมีความเร่งหรือไม่มีความเร่งเพราะฉะนั้นเราอย่ามโนไปเองนะว่ามันมีความเร่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้บอกมาเพราะฉะนั้นแสดงว่าความเร่งเท่ากับ0โอเคนะเราอย่าไปมโนเองนะเพราะฉะนั้นความเร่งเท่ากับ0เพราะฉะนั้นตั้งสมการว่า ซิกมา f x เท่ากับ0โอเคก็ f ลบ mg sin เซตาเท่ากับ0เพราะฉะนั้น f เท่ากับอะไร f ก็เท่ากับ mg sin เซตานะครับได้แล้วได้ f ละ ได้ f ละ ทีนี้ s หา s บ้างหา s บ้างแล้ว s เราจะหายังไงแน่นอนมันเป็นรูปอะไรครับ รูปสามเหลี่ยม ก็เราทำกฎนิวตันมาเนาะเราก็น่าจะรู้ดีเนาะ โอเค S อยู่ฝั่งไหนครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหม S อยู่ตรงนี้ก็คือระยะ ในแนวนี้แนวพื้นเอียงนี้ โอเค สิ่งที่โจทย์บอกมาคืออะไรคือระยะตรงนี้ใช่ไหมก็คือ2เมตร โอเคเห็นไหม โอเคเซตาอยู่ตรงนี้มุมนะมุมเซตาเนาะเขียนโอ้โหเขียนยากมากโอเค เพราะฉะนั้นเราอยากหาด้าน S ใช่ไหมเรารู้ด้านอะไร ด้านสูงหรือด้านสูงความสัมพันธ์ของมันคืออะไร รู้ด้านข้ามกับด้านฉากเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของมันคืออะไร ไซน์เซตาเท่ากับข้ามคืออะไรข้ามคือ2ฉากคืออะไรฉากคือ s เพราะฉะนั้นจัดรูปสมการใหม่นะเพราะฉะนั้น s เท่ากับอะไร s เท่ากับ2ส่วนไซน์ เซตาโอเคแล้วได้ s แล้ว โอเคนะเพราะฉะนั้นหางานได้ยังก็หางานได้แล้วใช่ไหมก็รู้อะไร1เรารู้ s แล้วอะ f รู้ไหม f ก็รู้ s ก็รู้ได้แล้ว อ่ะงานเท่ากับ F คูณกับ S เพราะฉะนั้นงาน F คืออะไร mg sin เซตาคูณกับ s s คืออะไร2ส่วน sin เซตาเห็นไหม โอเค sin ตัด sin ได้ใช่ไหมเหลืออะไร mg คูณ2แล้ว mg เท่ากับอะไรอ่ะ25คูณ10แล้วก็คูณ2อีกรอบหนึ่งใช่ไหม250 250คูณ2ได้500จูลเพราะฉะนั้นงานของการงานที่ต้องทำในการดึงมวล25กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ500จูล โอเคครับ โอเคต่อมาเรามาดูตัวอย่างข้อที่10วาดรูปให้เรียบร้อยแล้วนะ ข้อที่10บอกว่าจงหางานอย่างน้อยที่ทำให้กรรมกรคนหนึ่งต้องทำในการดันกล่องสินค้ามวล50กิโลกรัมขึ้นไปตามพื้นเอียงทำมุมบอกเซตามาทำมุม53องศากับพื้นราบถึงจุดสูงสุดจากพื้นราบ4เมตร ถ้าแรงเสียดทานระหว่างพื้นเอียงกับกล่องเป็น80นิวตัน กำหนดให้ไซน์53เท่ากับ4ส่วน5โอ้ข้อนี้ใจดีเนาะบอกด้วยไซน์เท่ากับไซน์53เท่ากับ4ส่วน5จริงๆแล้วนักเรียนควรจะจำได้แล้วนะว่าไซน์53มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไซน์53 cos 53อันเนี้ยควรจะจำได้แล้วนะครับโอเคนะ เขาบอกว่าจงหางานอย่างน้อยโอเคเขียนสมการหลักกันนะอยากหางาน ก็อยากหางานนั่นแหละ ทีนี้เราบอกว่างานเนี่ยหาได้จาก F กับ F คูณกับ S ข้อนี้ไม่ได้บอกเลยนะไม่ได้บอก F กับบอก S มาหน้าที่ของเราก็ตามหาเจอพื้นเอียงทำไงอันดับแรกวาดรูปก่อนเลยวาดแรงที่กระทำเลยมีอะไร mg นี่ก็ mg cos theta ใช่ไหม mg sin theta โอเคนะแล้วก็มี F แล้วก็มี N ข้อนี้บอกแรงเสียดทานมาไหมบอกนะบอกว่าแรงเสียดทานมีแรงเสียดทานระหว่างกองเนี่ยกองกับพื้นเอียงเนี่ยเท่ากับ80นิวตันโอเค ทีนี้อันดับแรกครูจะหา F ก่อนนะหา F ก่อน หา F ทีนี้เหมือนเดิมเลยหา F อีกแล้ว แล้ว F ของเราจะตั้งสมการไงอ่ะโอเคนะก็จริงๆแล้วเราก็ตั้งสมการเดียวก็ได้นะอ่ะสอนเลยเนาะอ่ะวิธีก็ตั้งสมการเลยซิกมา F เท่ากับ ma อ่ะไม่ต้องสนละอ่ะทีนี้บอกว่ามันบอกมีความเร่งไหมมันไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่เป็นไรอ่ะซิกมา F ก็ F ลบอะไร mg sin เซตาลบกับแรงเสียดทานเท่ากับ ma อ่ะแล้วเรามาพิจารณาที่รูปสมการนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะทีนี้เราบอกว่าดึงวัตถุขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะว่ามันมีความเร่งหรือไม่มีความเร่งเพราะฉะนั้นอย่ามโนเองนะว่ามันมีความเร่งแล้วก็แทน a เป็นศูนย์เลย แทน a เป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นได้ศูนย์นะเพราะฉะนั้น F เท่ากับอะไร mg sin เซตา บวกกับ แรงเสียดทานโอเคนะเพราะฉะนั้น บวกเลยนะ F เท่ากับ เพื่อความรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้น F เนี่ยเท่ากับ F เท่ากับ480 480 นิวตัน โอเคนะ480นิวตันต่อมาได้ F แล้วก็หา S ต่อ หา S ต่อเป็นรูปสามเหลี่ยมอีกแล้วนะครับบอกด้านไหนมา บอกด้านสูงมาเท่ากับ4เมตร อยากหาระยะใช่ไหมS คือตรงไหนก็ระยะที่วัตถุมันเคลื่อนที่ใช่ไหมความสัมพันธ์ของเราคืออะไรบอกมุมมาด้วยนะ มุมเท่ากับ53ความสัมพันธ์ของเราคืออะไรก็คือ sin เหมือนเดิมเลย sin เซตาเท่ากับ ข้ามส่วนฉากฉากก็คือ s โอเคนะข้อนี้บอกมุมมาใช่ไหมก็ sin 53เท่ากับ4ส่วน s ตัว s นะไม่ใช่เลข5นะ โอเคนะเพราะฉะนั้น sin 53มีค่าเท่ากับอะไร4ส่วน5เท่ากับ4ส่วน s เพราะฉะนั้น s ของเรามีค่าเท่ากับอะไร4ส่วน4คูณ5 4ตัด4ปุ๊บ s เท่ากับ5เมตรระยะตรงนี้นะระยะยาวตรงนี้เท่ากับ5เมตร หรือระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปเนี่ย มันเท่ากับ5เมตรนะครับเพราะฉะนั้นได้แล้วใช่ไหมโอ้ยรู้ s แล้วรู้อะไรรู้แรงแล้วก็ สบายเลยใช่ไหมก็480คูณ s เท่ากับ5เพื่องานของเราเท่ากับเท่าไหร่ 2,400 จูล โอเค นะครับโอเคนะ ข้อที่11ก็ทำคล้ายๆกันเลยแล้วก็ลองไปทำกันเองนะครับโอเคนะก็งานก็สอนมี สิ่งที่เหลือที่ค้างไว้ในห้องเรียนก็ มีแค่นี้เนาะโอเคนะ ต่อมาคลิปต่อไปก็จะทบทวนเรื่องกำลังให้นะครับโอเคครับ